สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีนะครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2567 นะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับด้วย1ธรณีกล้วยบางคอแหลมครับพบกับฟ้ามงคลสอโชคมีชัย พิกัด 113 ปอนด์คู่ที่2ครับนิติกรน้ำดื่มมี 77ครับพบกับเพิงพระเบกคอมแพคในพิกัด 115 ปอนด์คู่ที่3ครับคู่รองของรายการครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับพบกับพยัคฆ์สุดินพุ่มผ่านม่วงในพิกัด 119 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับไม้สั่งคำสอยิ่งเจริญการช่างครับพบกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสในพิกัด 120 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่1ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับ1ธรณีกล้วยบางคอแหลมครับพบกับฟ้ามงคลสอโชคมีชัยในพิกัด 113 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับ1ธรณีกล้วยบางคอแหลมครับหรือว่าเจ้า1ธรณีทรงพล KNC ครับ167 เซนติเมตรครับ24 ปีจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ1ธรณีตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาเป็นมวยจังหวะ2นะประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงครับหมัดศอกคมอาวุธหลากหลายเป็นมวยฝีมือดีเลยนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนสายนาทีสอรุ่งโรจน์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะน็อกยก4ยอดพนมทวนสิทธินายกอนงที่ราชดำเนินล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับฟ้ามงคลสอโชคมีชัยคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นฟ้ามงคลสอโชคมีชัยครับ168 เซนติเมตรนักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับฟ้ามงคลตัวนี้ก็ครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวานะประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงครับกล้าแลกกล้าสวนครับเขาในปั้มตีเหนียวแน่นเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก2เพชรใหม่สิทธิ์เจการที่เวทีมวยตะวันนาครับน็อกยก3ไผ่สีทองศักดิ์โสพลที่อ้อมน้อยล่าสุดครับชนะคะแนน1ธรณีกล้วยบางคอแหลมคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือนะล่าสุดนี้ชกกันไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับวันนั้นนี่เป็นฐานะของเจ้าฟ้ามงคลนะที่เบียดเอาชนะมาได้แบบสนุกดุเดือดเลยนะครับวันนี้ก็ค้างคาใจกันมานะครับก็ขอแก้มือกันมาอีกครั้งหนึ่ง วันนั้นนี่ฐานะของ1ธรณีนี่ไปก่อนนะครับแล้วก็ได้แตกด้วยนะครับแต่ว่าช่วงท้ายนะครับเป็นฐานะของเจ้าฟ้ามงคลนะครับที่มาเร่งแซงพลิกเอาชนะมาได้แบบสนุกเลยนะครับวันนี้แก้มือกันใหม่นะครับหนึ่งธรณีครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นรุ่นพี่มวยขวานะประเภทตั้งรับจับทางหมัดศอกคมอาวุธหลากหลายครับได้ลูกฝีมือได้ลูกเก๋านะครับในขณะที่ฟ้ามงคลนี้ก็ประเภทเข่าครบเครื่องครับเดินจับเดินตีเดินเตะเดินต่อยนะครับกล้าแลกกล้าบวกครับเดินลูกเดียวอะนะครับได้หนุ่มได้สดนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดเลยนะสำหรับทางด้านของเจ้าฟ้ามงคลนะครับ ก็วัดกันที่นอกกับในนะคู่ขี้สูสีครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเป็นการแก้มือนะชกกันในพิกัด113ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมออกชอบไปที่ฟ้ามงคลส.โชคมีชัยครับเขาในดูแข็งแกร่งกว่านะครับเปิดเกมชนทะเลาะแน่นอนนะครับเดินบทเดินเบียดนะครับจังหวะฝีมือสมองมวยอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าได้ลูกขยันได้ลูกแข็งแรงนะครับหนึ่งธรณีนี่ดูว่าไม่ค่อยสู้เขาสักเท่าไหร่นะครับต้นนี้น่าจะไปก่อนนะครับแต่ว่าท้ายๆเนี่ยผมชอบฟ้ามงคลครับเขาในดุดันกว่านะครับเดินได้5ยกครับดูขยันกว่านะครับแล้วก็ซ้อมที่ส.โชคมีชัยนะครับแข็งโป๊กแน่นอนนะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดด้วยนะครับชอบฟ้ามงคลส.โชคมีชัยครับแต่ท้ายดูแข็งแกร่งกว่านะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับวันนี้จะเอาชนะหนึ่งธรณีกล้วยบางคอแหลมย้ำเคนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบฟ้ามงคลส.โชคมีชัยก่อนนะครับ คู่ที่2ของรายการครับนิติกรน้ำดื่มมี77ครับพบกับเพิงพระเบกคอมแพคในพิกัด115ปอนด์นะครับนิติกรน้ำดื่มมี77ครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าพุทธน้ำดื่มมี77ครับ166เซนติเมตรครับ20 ปีจากกรุงเทพมหานครนะครับนิติกรตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับหมัดศอกคมนะในมีขวางแทงสู้ครับประเภทเปิดเกมได้ฝีมือได้นะครับหลักเหลี่ยมตัวดีเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนสังฟ้านออนุวัฒน์ยิมที่รังสิตครับชนะคะแนนเพชรปีชาส.การไฟฟ้าที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับแพ้น็อกยก4ให้กับพลอยขาวสิทธิ์เจการที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่30 มีนาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพิงพระเบกคอมแพคครับหรือว่าเจ้าเพิงพรัญชัยครับ164เซนติเมตรครับ18 ปีจากจังหวัดกระบี่นะครับเพิงตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัดปั๊มรัดมัดตีแข็งแกร่งครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงเป็นมวยฟอร์มสดนะครับซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัยนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะน็อกยก2เพชรนิยม FA กรุ๊ปที่ช่อง7สีล่าสุดครับชนะน็อกยก3ยกมังกรบัวสุขสันต์ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่17 มีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับสดบทเก๋านะนิติกรหรือว่าเจ้าพุทธนี่เป็นมวยฝีมือนะครับมวยฝีมือมวยขวาครับประเภทเตะต่อยแรงศอกสับศอกสวนแรงครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับกระดูกมวยจะดีกว่านะครับสำหรับเจ้าพุทธนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนะครับไปสะดุดแพ้น็อกให้กับเจ้าพลอยขาวมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในขณะที่คู่ชกนี้เป็นเจ้าเพิงพระเบกคอมแพคครับหรือว่าเจ้าเพิงพลันชัยครับตัวนี้นี่เป็นมวยฟอร์มสดเลยนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงครับกล้าแลกกล้าบวกเขาในเหนียวแน่นนะครับได้หนุ่มได้สดนะครับวันนี้วัดชั้นทางของเจ้าพุทธเลยนะครับก็จะชกกันในพิกัด115ปอนด์นะครับสดนี่อยู่ที่เจ้าเพิงนะครับเก๋านี่อยู่ที่ทางด้านของเจ้านิติกรหรือว่าเจ้าพุทธนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่รุ่นน้องนะชอบเพิงพระเบกคอมแพคครับหรือว่าเจ้าเพิงพลันชัยครับ ได้หนุ่มได้สดนะครับดูว่าสภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับต้นๆมีลุ้นนับน็อกได้นะครับเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้านะครับท้ายๆก็มีเข่าในที่แข็งแกร่งครับอยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังห้าวเลยนะครับจังหวะฝีมือความเป็นมวยกระดูกมวยอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าได้สดได้ลูกสภาพร่างกายนะครับชอบเพิงพลันชัยนะครับดูสดกว่านะครับเบียดไปเบียดมาดูร่างกายดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเจ้าพุทธน้ำดื่มหมี77ครับหรือว่าเจ้านิติกรน้ำดื่มหมี77ไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการครับออกรองครับไปที่เพิงพระเบกคอมแพคนะครับ คู่ที่3ครับคู่รองของรายการครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับพบกับพยัคฆ์สุรินทร์พุ่มพันม่วงในพิกัด119ปอนด์นะครับมุมแดงครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับ170เซนติเมตร18 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับเวนอมตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับสูงยาวครับประเภทตั้งรับจับทางเป็นมวยเชิงเป็นมวยฝีมือครับอาวุธหลากหลายจุกจิกจังหวะฝีมือจัดจ้านเลยนะครับแต่ว่าโดนหนักๆโดนแรงๆไม่ค่อยได้นะครับทาดมวยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเจ้าเวนอมซ้อมอยู่เกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังครับเสมอพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ที่ช่อง7สีครับชนะคะแนนพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ที่ช่อง7สีล่าสุดครับแพ้น็อกยก2ให้กับโรบินฮูดอินไฟสไตล์ที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่10มีนาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพยัคฆ์สุรินทร์พุ่มพันม่วงครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าไฟป่าจอพัทยาครับ165เซนติเมตรครับ19 ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับพยัคฆ์สุรินทร์ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะต่อยแรงครับประเภทซ้ายจัดจ้านเลยนะครับซ้อมไปที่สิทธิ์เจการจังหวัดสุรินทร์นะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก1เพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์ครับแพ้น็อกยก4ดาบดำปตททองทวีที่ราชดำเนินล่าสุดครับชนะคะแนนอำนาจเดชช้างนครศรีที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่28 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับซ้ายเจอซ้ายนะฝีมือกับฝีมือเลยนะครับเวนอมนี่ก็ถือว่าเป็นพระเอกช่อง7เลยนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือจัดครับตั้งรับจับทางดักเตะดักถีบดักแทงนะครับแต่ว่าไม่ชอบชกกับมวยที่มีอาวุธหนักแรงนะครับโดนหนักโดนแรงไม่ค่อยได้นะสำหรับเจ้าเวนอมนะครับชกในบ้านในถิ่นนะครับหน้าเสือดีเลยนะครับในขณะที่พยัคฆ์สุรินทร์หรือว่าไฟป่าตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายเช่นกันนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะพับเตะขาประเภทซ้ายหนักแรงนะครับคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัด119ปอนด์เท่ากันนะครับยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงครับจังหวะฝีมือดูจัดจ้านกว่านะครับไม่แลกไม่ปะทะนะครับเตะซ้ายแล้วก็วนออกกินเหลี่ยมกินทรงนะครับดูว่าจังหวะฝีมือดูจัดจ้านกว่านะครับถ้าไม่พลาดโดนกดนับกดน็อกจบเกมเร็วไปก่อนนะผมดูว่าดักเตะดักถีบดักแทงเข้าไปนะดูว่าเจ้าเวนอมเนี่ยเขาจะรวดเร็วกว่านะครับกระดูกมวยนี่ดูว่าทางด้านของไฟป่านี่น่าจะดีกว่านะครับชกระดับเจ้าโดมทองอ่ะนะครับวันนี้มาเจอกับเวนอมที่ช่อง7เนี่ยผมยังชอบเวนอมอยู่นะครับต้นๆนี่เสียวหน่อยครับแต่ท้ายวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะพยัคฆ์สุรินทร์สิทธิ์ใจการหรือว่าไฟป่าจอพัทยาไปได้นะครับวันนี้ดูว่าน่าจะเกิดได้นะสำหรับเวนอมครับเบื้องต้นชอบเวนอมลักกี้บันเทิงก่อนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับพบกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสในพิกัด120ปอนด์นะครับมุมแดงครับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับหรือว่าเจ้าไม้สังคำกอศักลำพูนครับ165เซนติเมตรครับ23ปีจากแม่ฮ่องสอนนะครับไม้สังคำตัวนี้ก็อาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกบู๊ดุดันครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่3จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก1ฉลามดำนายกเอท่าสาราที่วันลุมพินีครับแพ้คะแนนฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ที่จังหวัดพะเยาล่าสุดครับชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่วันลุมพินีเมื่อวันที่8มีนาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับ168เซนติเมตร22ปีจากนครราชสีมานะครับ สิงห์ดำตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะต่อยแรงนะหมัดสวนศอกสวนแรงเก๋าเกมนะครับซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้น็อกยก4ราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่อ้อมน้อยล่าสุดครับชนะน็อกยก2เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่28เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับไม้สังคำนี่ประเภทซ้ายนับขวาน็อกครับประเภทอาวุธหนักหน่วงรุนแรงอะนะครับช่วงหลังก็จะไปชกในรายการวันนะครับในมวยไทย3ยกนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับในขณะที่สิงห์ดำตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครับตีนซ้ายหนักแรงนะครับล่าสุดนี่เตะเอาทางหน้าของเจ้าเพชรมงคลนี่น็อกเลยอะนะครับประเภทซ้ายหนักซ้ายคมนะครับคู่นี้ก็ซ้ายกับขวานะสิงห์ดำนี่ประเภทมวยซ้ายฝีมือนะครับในขณะที่ไม้สังคำนี่ประเภทอาวุธหนักแรงมีลุ้นนับน็อกนะครับก็จะชกกันในพิกัด120ปอนด์เท่ากัน คู่นี้นี่น่าจะยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับคู่เอกนำรายการเนี่ยผมชอบสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับเป็นมวยฝีมือนะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยจะดูดีกว่านะครับตั้งรับจับทางครับระยะประชิดนี่มีศอกที่อันตรายมากนะครับรอดักรอโต้เน้นๆนะครับ3ยกนี้ถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อนเนี่ยดูว่าท้ายๆนะครับแข้งซ้ายนี่จัดจ้านมากนะครับไม้สังคำนี่ไม่ค่อยบังแข้งอ่ะนะครับเป็นมวยที่ระบบป้องกันตัวไม่ค่อยดีนะครับวันนี้มาชกกันในกติกา5ยกรวมใหญ่นะครับผมชอบสิงห์ดำครับดูซ้ายจัดจ้านกว่านะครับแข้งซ้ายหนักแรงครับหลักเหลี่ยมตัวไอคิวมวยดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบสิงห์ดำกาแฟโฟกัสก่อนนะครับ สำหรับตัวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมออกชอบไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับสายจัดจ้านมากนะครับเตะพับเตะคาครับดูไวกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2567 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเก็บเพชรเช่นเคยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ